ก็สวัสดีคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมนะ Koonjung Tv กับวันนี้กับรายการ รายการอะไรอ่ะ ไม่มาเว้ย คุยเล่นคุณจังนะผม อี พี สามนั่นเองนะครับผมก็วันนี้ จะมา spoil เกี่ยวกับชุด บี เอฟ X2 S ศูนย์ หนึ่ง นะครับผมเป็นชุดของ กาโอแล้วก็เคียะนะครับผมกาโอในภาพ Triple D ที่ใช้มังกรสุริยันในการสู้เนาะ สู้กับเคียะที่เปิดตัวแต่ก็สบายครั้งแรกนะครับผมก็เอามารีเนาะ โอเคครับมา เริ่มจากใบแรกครับ เมลาเบดดากอน เอส ดี skill บอกว่า เมลาเบดนะครับผมเมื่อ monster ในสนามคู่แข่งถูกทำลายสำเร็จ ชาร์จหนึ่ง gauge life เพิ่มหนึ่งเราสามารถใช้เมลาเบดได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn นะครับผม ก็ใบนี้เหมือนในญี่ปุ่นนะฮะจะให้ มาสองใบมั้งผมไม่ผิดนะน่าจะให้มาสองใบนะครับผม อ่ะต่อไปครับ แฟร์แฟกนักกอน เอส ดี บอกว่าไม่สามารถ call การ์ดนี้ลงช่องกลางได้แล้วก็ดาบเท่าที่คู่แข่งไม่มี monster ช่องกลาง power จะบวก สามพัน ใช้ความสามารถนี้ใน turn คู่แข่งใน turn ของเราเท่านั้นเมื่อ monster ในสนามคู่แข่งถูกทำลายสำเร็จจั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับผมก็ไว้ combo กับบอลโซเลที่ทำลายช่องกลางได้นะครับผม อ่ะ ต่อนะครับบอลโซเลอิเมจินบอกว่าเมื่อจบการสู้ที่ตีสามารถนำการ์ดนี้เข้า soul ของ monster มังกรสุริยันใบอื่นบนสนามเราได้ เมื่อจบการสู้ของมังกรสุริยันที่มีการ์ดนี้อยู่ใน soul โจมตี หากคู่แข่งไม่มี monster ช่องกลางชาร์จหนึ่ง gauge life เพิ่มหนึ่งหน่วยนะครับผม ครับ ต่อไปครับแฟร์แฟงดากอนแฟร์กิฟเมื่อการนี้ส่วนหนามหากมีมังกรสุริยันใบอื่นอยู่ชาร์จหนึ่ง gauge จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับผมก็ อืมประมาณนี้นะครับ ก็ไอ้บอสเลอิเมจินเนี่ยจะ ให้สี่ใบนะครับผม แฟร์แฟงเหมือนจะให้ใบเดียวนะฮะ อ่ะต่อไปครับ ชิ้นส่วนของเทพสุริยันบาลดากอนมีเทคคือเมื่อการนี้ส่วนหนาม life เพิ่มหนึ่งหน่วยแล้วก็เมื่อ เพื่อนำ monster ที่มีคอร์สบาโซเลชื่อการ์ดจากกองการ์ดไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือสับกองการ์ดหากการนี้ใน soul ของมังกรสุริยันการนะรับพิเรเทศนะครับผม ก็ไว้เอาเข้า soul ของบาโซเลนั่นเองนะครับผม ต่อไปครับมังกรสุริยันบาลดากอนขอข้อใจหนึ่ง gauge เมื่อการนี้โจมตี power บวกห้าพันจบ turn แล้วก็มี skill เพลเทสนะครับผมเป็นบอร์ดร่างเก่าเนาะ ต่อไปครับ มังกรแห่งดวงตะวันส่องประกายบาลดากอน ขอข้อใจหนึ่ง gauge นำการ์ดไปผลิตเข้า soul เมื่อการนี้โจมตีการนี้ power บวกห้าพันจบ turn แล้วก็ เมื่อต้น final phase ของเราชาร์จหนึ่ง gauge มีเพลเทสแล้วก็ soul guard นั่นเอง ต่อไปครับร่างแห่งไม้ไต่บาลดากอนขอขอแจกชีวิตหนึ่งหน่วยบาลดากอนฟอร์สเมื่อการนี้ส่วนหนามเราใช้ความสามารถหนึ่งอย่างจากด้านล่างนี้สามารถใช้บาลดากอนฟอร์สได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn ความสามารถแรกคือชาร์จสาม gauge ความสามารถที่สองก็คือนำมาเทพมังกรสุริยันไม่เกินหนึ่งใบจากกองขึ้นมือและสับกองการ์ดนะครับผม ก็เอาไว้ search เอ่อดากอนฟอร์สนั่นเองนะครับผม ต่อไปครับสุดยอดมังกรสุริยันบาโซเล่ call cost จ่ายสอง gauge นำ monster หนึ่งใบเข้า soul แต่เท่าที่มีแต่เท่าที่มี soul อยู่ใน monster นี้ monster นี้ได้รับ critical บวกหนึ่ง และเมื่อพลังชีวิตได้รับความเสียหายความเสียหายลดลงหนึ่งหน่วย แล้วก็ counter active เราสามารถจ่ายหนึ่ง gauge เพื่อทำลาย monster หนึ่งใบในช่องกลาง มี double attack แล้วก็ soul guard นะครับผม ต่อไปครับ Dragon Force ร่างแห่งสุดยอดสุริยัน ตั้งแต่การปลดปล่อยเรามี monster ที่มีไซส์สามที่มีคำว่าบาโซเลในชื่อการ์ดบนสนาม การนี้จะไม่ถูกทำลายไม่ถูกนำกลับขึ้นมือ แล้วก็ความสามารถนี้จะไม่ถูกยกเลิก เมื่อเริ่ม final phase ของเรา stand การ์ดนี้ การ์ดนี้สามารถโจมตีได้ใน final phase นั้น จากนั้นเราสามารถ call monster ไม้ตายจากมือ หรือช่อง drop เราหนึ่งใบโดยจ่าย call cost มี double attack นะครับผม ก็คือไว้ call effect จาก drop ก็ได้นะครับผม แล้วก็สามารถ combo ได้ด้วยนะ ต่อไปครับมัตสึยันเบลนัคเคิล epic cost จ่ายหนึ่ง gauge เมื่อ monster ในสนามที่มีคำว่าบาลดากอนในชื่อการ์ดโจมตี monster นั้น critical บวกหนึ่งจบการต่อสู้ เราจะใช้ความสามารถนี้ได้ระหว่าง Attack Phase และ Final Phase ได้เพียง phase ละหนึ่งครั้งนะครับผม ต่อไปครับมัตสึยันเบลการ์ด epic cost จ่ายหนึ่ง gauge และพลังชีวิตหนึ่งหน่วย การ์ดนี้จะไม่ถูกทำลายจากความสามารถของการ์ดคู่แข่งแล้วก็ counter active จ่ายหนึ่ง gauge สามารถนำการ์ดนี้ในสนามมาช่อง drop เพื่อเลือก monster มังกรสุริยันหนึ่งใบ ครั้งต่อไปที่ monster นั้นจะถูกทำลาย สามารถป้องกันการนำการ์ดนั้นออกจากสนามได้นะครับผม ต่อไปครับ Dragon Force เงื่อนไขการปลดปล่อยเรามีพลังชีวิตหกหน่วยหรือต่ำกว่า และในสนามเรามี monster ที่มีความเบาดากอนในชื่อการ์ด epic cost จ่ายสอง gauge เมื่อการ์ดนี้ link attack กับมังกรสุริยันใบอื่น stand การ์ดนี้ การ์ดนี้จะไม่ถูกทำลายไม่ถูกนำกลับขึ้นมือแล้วก็ความสามารถนี้จะไม่ถูกยกเลิก และการ์ดนี้สามารถโจมตีได้ใน Final Phase ของเรานะครับผม ต่อไปครับ Dragon Force หมัดตรงพิฆาต เงื่อนไขการปลดปล่อยเรามีพลังชีวิตหกหน่วยหรือต่ำกว่า และในสนามมี monster ที่มีความเบาดากอนในชื่อการ์ด epic cost จ่ายสอง gauge การ์ดนี้จะไม่ถูกทำลายไม่ถูกนำกลับขึ้นมือแล้วก็ ไม่สามารถถูกยกเลิกได้ แล้วก็สามารถตีใน Final Phase ได้ ป้องกันนี้ link attack กับมังกรสุริยันใบอื่นทำลาย monster ใบเบอร์สามคู่แข่งและยิง life คู่แข่งเท่ากับจำนวน monster ที่ถูกทำลายนะครับผม ถ้าร่างนี้ไปสู้กับดาบก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะฮะทำลายมอนไม่ได้ ต่อไปครับ Dragon Force ร่างแห่งไม้ตาย หากที่ได้มีของเหลือต่ำกว่า และในสนามมี monster ที่มีคำว่าบาลดากอนหรือบาโซเลในชื่อการ์ด epic cost จ่ายสอง gauge เมื่อเริ่ม final phase ของเรา stand การ์ดนี้และการ์ดนี้รับ critical บวกหนึ่งจบ turn การ์ดนี้จะไม่ถูกทำลายหรือถูกนำกลับขึ้นมือความสามารถของการ์ดนี้จะไม่ถูกยกเลิก แล้วก็การ์ดนี้สามารถโจมตีได้ใน final phase นะครับผม อืม ก็อาจจะอ่านเร็วไปนิดนึงเนาะ ต่อไปครับ Dragon Shield โล่แห่งมังกรสุริยัน และกายได้เมื่อแข่งสั่งโจมตีและและเราไม่มี monster ช่องกลาง แล้วก็เรามีมังกรสุริยันในสนามเคาน์เตอร์และการโจมตีชาร์จหนึ่ง gauge life เพิ่มหนึ่ง หากมีมังกรสุริยันในสนามสองใบหรือมากกว่าการ์ดนี้จะไม่ถูกยกเลิกนะครับผม ต่อไปครับดราก้อนชิลโล่แห่งสุดยอดมังกรสุริยัน เราไล่การนี้ได้เมื่อแข่งสั่งโจมตี turn คู่แข่งและเราไม่มี monster ช่องกลาง เคาน์เตอร์และการโจมตีจากนั้นหากบนสนามเรามีมังกรสุริยันอยู่ จั่วการ์ดหนึ่งใบ หากบนสนามเรามีเนียดราก้อนชาร์จหนึ่ง gauge หากบนสนามเรามีมังกรดำ life เพิ่มหนึ่งหน่วยก็ ถ้ามีเป็นบอสเลเนาะก็จะสามารถได้ชาร์จหนึ่ง gauge จากการ์ดได้จั่วหนึ่งใบชาร์จหนึ่ง gauge แล้วก็ life เพิ่มหนึ่งหน่วยนะครับผม ต่อไปครับบัดดี้ของเทพสุริยัน ได้การได้เมื่อเรามีมังกรสุริยันบนสนามเท่านั้น ชาร์จสอง gauge จากนั้นหากบนสนามมี monster ที่มีคำว่าบอสเลในชื่อการ์ด life เพิ่มสองหน่วยแล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับผม ต่อไปครับ เบลชายบัตเตอร์ cast cost จ่ายหนึ่ง gauge พลังชีวิตหนึ่งหน่วย เคาน์เตอร์ทำลาย monster ในช่องกลางของคู่แข่ง จากนั้น หากมี monster ที่มีคำว่าบอสเลในชื่อการ์ดบนสนามทำลายการ์ดบนสนามคู่แข่งหนึ่งใบนะครับผม ต่อไปครับศึกชิงพิซซ่า cast cost จ่ายหนึ่ง gauge counter stand มังกรสุริยันบนสนามมาหนึ่งใบ จากนั้นหากคู่แข่งไม่มี monster ในช่องกลางยิง life คู่แข่งหนึ่งหน่วย นะครับผม ต่อไปครับเป็น Impact Mon เนาะ ใบแรกครับบอลดากอนบอลเบิร์สสแมชเชอร์ call cost จ่ายสาม gauge นำการนี้วางทับ monster มังกรสุริยันในในสนามเรา การนี้ การโจมตีที่ไม่ใช่ link attack ของการนี้จะไม่ถูกยกเลิกนะครับผมมี soul guard แล้วก็เรียกตีถึงสี่คีนั่นเองก็เป็นใบเก่านะฮะ ก็รีออกมาเนาะ ต่อไปครับบาลดากอนเกตฟูลบาลอาริยัต call cost จ่ายสาม gauge นำ monster มังกรสุริยันหนึ่งใบบนสนามลงช่อง drop มังกรในโจมตีสามารถนำมังกรสุริยันไม่เกินสามใบในช่อง drop เรากลับใต้ถุนของกองการ์ด เพื่อทำลาย monster ในสนามคู่แข่งเท่ากับจำนวน ของจำนวนของการ์ดที่นำกลับใต้กอง สามารถทำลายการ์ดใบเดียวกันได้หลายครั้งนะครับผม ก็คือ สมมติเราเอากลับสามใบก็ชี้สามตัว หรือมันก็ชี้ใบเดียวทำลายสามรอบ เพราะว่า เหมือนใบนั้น สมมติใบนั้นมี soul guard อะไรเงี้ยก็ทำลายไปสามรอบอะไรเงี้ยให้ soul หมดหรือ ให้ตัวนั้นตายไปเลยนะครับผม ต่อไปครับ บาลดากอนบาลซอเซอร์โอเวอร์ลัด call cost จ่ายสาม gauge และนำ monster มังกรสุริยันหนึ่งใบเบอร์สามเราลงสู่ช่อง drop counter active หากเราสวมใส่ item มังกรสุริยันอยู่ สามารถจ่ายหนึ่ง gauge เพื่อ stand การนี้ มี penetrate นะครับผมก็ไป combo กับ ไอ้ดราก้อนฟอร์สร่างแรกเลยนะก็ตีเรื่อยๆนะครับผม ต่อไปครับ บาลซาเลอีเทอร์นอลบาลวัตเตอร์ call cost จ่ายสาม gauge นำการ์ดที่มีว่าบาลดากอนหรือบาลซาเลหนึ่งใบเบอร์สามลงช่อง drop ดาบที่เราสวมใส่ item ที่มีเงื่อนไขการปลดปล่อยอยู่ การโจมตีของการนี้จะไม่ถูกยกเลิกได้ แล้วก็ใน turn นี้การ์ดนี้เข้าสู่เข้าสู่สนามด้วยความสามารถของตัวเลือกของเทพสุริยัน เมื่อการนี้ link attack กับ item มังกรสุริยันจนจบ turn นี้ power และ critical ของการนี้จะกลายเป็นอนันต์ แล้วก็จะไม่สามารถถูกลดลงได้ด้วยนะครับ มีเพลเทสนะฮะ ต่อไปครับบาโซเล่ The End of Ball Blade คอคอสวางทับ วางการนี้ทับ monster ที่มีความบาโซเลหรือบาดากอนในชื่อการ์ด และจ่ายสาม gauge ถ้าเราสวมใส่ item ที่มีเงื่อนไขการปลดปล่อยอยู่จะตีโดยห้ามยกเลิกนะครับผม แล้วก็ มังกรนี้เรียงแท็กกับ item มังกรสุริยันจริงฝั่งตรงข้ามห้าหน่วย ค่าเสียหายนี้จะไม่ถูกลดลงได้นะครับผม ประมาณนี้เนาะ มาต่อกันที่ไลฟ์ก็สบายนะฮะ เป็นวงวานแห่งมังกรมาร วงวานแห่งมังกรมารเดลทักเตอร์นะครับผม Final Lister นะครับผมใช้ความสามารถในระหว่าง turn ของเราเท่านั้นเมื่อการนี้เหยียบสนามหากไปเราเป็นดราก้อนสบายสามารถสั่งชีวิตสองหน่วย เพื่อจั่วการ์ดสองใบได้นะครับผม ต่อไปครับวงวานแห่งมังกรมารวอม เคาน์เตอร์ที่สามารถทิ้งการ์ดนี้บนมือเลือก การ์ดหนึ่งใบบนสนามที่บนสนามเราที่กำลังต่อสู้ และจนจบ turn นี้การ์ดนั้นได้รับ defense บวกสองพัน จากนั้นหากการ์ดนั้นคือเทพมังกรมารแห่งดวงอาทิตย์สีดำกาเอ็น และเราไม่มีการ์ดบนมือจนจบ turn นี้การ์ดนั้นได้รับ defense บวกสามหมื่นนะครับผม ต่อไปครับวงวานแห่งมังกรมารฟิวเจอร์ อีเตอร์นะครับผม มังกรนี้ส่วนหนามเริ่ม monster จากในช่อง drop เราไม่เกินหนึ่งใบที่มีเซตสามสูงกว่าและมีคำว่ามังกรหรือ dragon ในคุณลักษณะ สามารถทำลาย monster ใบอื่นบนสนามเราหนึ่งใบเพื่อนำการ์ดที่เลือกนั้น ขึ้นมือเราชาร์จหนึ่ง gauge และรับรับชีวิตเพิ่มหนึ่งหน่วยนะครับผม ต่อไปครับ วงวานแห่งมังกรมารอบิสซิลดราก้อนเคาน์เตอร์ทีฟสามารถทิ้งการ์ดนี้จากมือและเราระหว่างการโจมตีใน turn ของคู่แข่ง ถ้าช่อง drop เรามีการ์ดที่ชื่อ World ต่างกันสาม World หรือมากกว่า ถ้าเราทำยกเลิกการโจมตีนั้น หากมีการ์ดที่มีคำว่าอาซีดากาในชื่อการ์ดอยู่บนสนามหรือช่อง drop จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับผม ต่อไปครับวงวานแห่งมังกรมารวอง มี skill ก็คือเคาน์เตอร์หากเรามี monster ที่มีความมังกรหรือ dragon ในคุณลักษณะ ที่มีเซตสามหรือสูงกว่า สามารถทิ้งมือทิ้งการ์ดนี้และจ่ายชีวิตหนึ่งหน่วย เพื่อเริ่ม monster หนึ่งใบที่ขั้นต่อไปที่ การนั้นจะถูกทำลายหรือถูกนำกลับขึ้นมือใน turn นี้ monster นั้นจะอยู่ในสนามต่อไปนะฮะ ต่อไปครับผู้ติดตามฝึกหัดโกโกโก The Perfect Ship นะครับผมเมื่อการในส่วนสนาม ดู top สามใบเลือก monster ลูกพี่ราชันมังกรที่มีไซส์สามไม่เกินหนึ่งใบจากที่ดูขึ้นมือ เหลือช่อง drop นะครับผมก็ไปเพิ่ม drop เพิ่ม world ที่ไม่จำกัดนะครับเพื่อจะให้เล่น combo ต่างๆได้มากมายนะครับก็เลย เรียกมาด้วยเนาะฮะสำหรับชุดนี้เนาะ ต่อไปครับ วงวานแห่งมังกรมาร โกไดโอ ใน main phase หากไปและเป็นดาก็สบายสามารถทิ้งมือทิ้งการนี้เพื่อชาร์จสอง gauge นะครับผม ต่อไปครับวงวานแห่งมังกรมาร ยกโนซุตนะครับผมแอดหรือ main phase นำการนี้บนมือเข้า soul ของ monster ที่มีไซส์สามในสามเรา แต่เท่าที่การนี้อยู่ใน soul ของ monster monster จะได้รับ soul guard นะครับผม ต่อไปครับวงวานแห่งมังกรมารบาริออน เมื่อการนี้ส่วนสนาม โม่ deck สามใบนะการ์ดกี่ใบก็ได้ แล้วก็โม่ deck สามใบและสามารถนำการ์ดที่โม่ นำ monster ที่โม่กี่ใบก็ได้เอาเข้า gauge นะครับก็ ให้กับสวายก็โม่สามชาร์จสามมันเองนะโม่สามมันก็สามารถเข้า gauge ได้เพราะว่าเป็น monster หมดเลยนะครับผม ถ้าเป็น flag ก็ก็เศร้าไปนะ ต่อไปครับร่างแยกแห่งมังกรมารบูเซ่ Negative Toss เมื่อการนี้ในสนามถูกนำลงช่อง drop ชาร์จหนึ่ง gauge แล้วก็ หากช่อง drop เลยมีชื่อเวอร์ไม่ซ้ำกันสามใบหรือมากกว่าจั่วการ์ดหนึ่งใบ ใช้ความสามารถนี้ใช้ความสามารถ Negative Toss ได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn นะฮะ ต่อไปครับวงวานแห่งมังกรมาร โปร วาดาก้า หากภาษาในมี monster ที่มีคำว่าอาซีดากาในชื่อการ์ดอยู่แซงของการ์ดนี้ลดลงหนึ่ง เคาน์เตอร์สามารถทำลาย monster ที่มีคำว่าอาซีอากาในชื่อการ์ดที่มีสามผสมกว่า ให้นำการ์ดนี้จากบนมือหรือบนสนามมาช่อง drop เพื่อจั่วการ์ดสองใบได้นะครับ ซึ่งใบนี้ก็จะเป็นใบที่โกงนะฮะก็ ทำลายอาซีแล้วก็เช่นแบบทำลายอาซีร่างสุริยันอะไรเงี้ย แล้วก็สามารถ เก็บสองหน่วยได้อย่าง search การ์ดไม่เกิน search อะไรก็ได้ขึ้นมือจากกองนะก็ search เป็นดราก้อนไดอะไรก็ได้นะครับ แล้วมันก็ทำลายอาซีดากาซิสก็ได้นะครับ ต่อไปครับเมื่อวานแห่งมังกรมาร Devil of Dragon Counter สามารถทิ้งการ์ดนี้จากมือหากฝ่ายของเราเป็นดราก้อนสบาย ครั้งต่อไปที่เราชี้เราได้รับความเสียหายความเสียหายลดลงสามหน่วย หากเราเป็นดราก้อนไดเราได้รับชีวิตเพิ่มสองหน่วยนะครับผม ต่อไปครับวงวานแห่งมังกรมารฟีเอเตอร์นะครับ มังกรนี้เหยียบสนาม โม่ deck หนึ่งใบหากการนั้นเป็น monster ที่มีคำว่ามังกรหรือ dragon ในคุณลักษณะนำการนั้นกลับขึ้นมือหากไม่ใช่ life เพิ่มหนึ่งหน่วยนะครับ ก็ไปโม่หาของนั่นเองนะฮะ ต่อไปครับวงวานแห่งมังกรมารเมาเกรุส เวนิ่ง สังสาระมังกรนี้บนสนามหรือบนมือหรือนำช่อง drop ชาร์จหนึ่ง gauge จากนั้นหากบนสนามมี monster ที่เป็นสามผสมกว่าอยู่จากการ์ดหนึ่งใบ สามารถใช้ความสามารถนี้ได้เพียงหนึ่งครั้งหนึ่ง turn นะครับ ต่อไปครับวงวานแห่งมังกรมารรีเซ็ตแบ็กสเกลมังกรนี้เหยียบสนาม นำการ์ดที่มีคำว่ากาเอหรือแล้วก็นายในชื่อการ์ดไม่เกินหนึ่งใบจากกองขึ้นมือและสับกองการ์ด หากนำขึ้นมือพลังชีวิตเราได้รับ ค่าเสียหายสองหน่วยนะครับเอาไว้ search ของ นั่นเอง ต่อไปครับร่างแยกแห่งมังกรมารฮาริส ขอการนี้ได้เมื่อ flag ของเราเป็นดราก้อนสบายเมื่อการนี้เหยียบสนามสามารถจ่ายหนึ่งชีวิตสองหน่วย เพื่อค้นหามังกรสุริยัน นภาธมินอาซีดากาไดวายไม่เกินหนึ่งใบจากกองขึ้นมือ และสับกองการ์ด เมื่อการนี้ในสนามรวมช่อง drop สามารถจ่ายหนึ่ง gauge เพื่อเลือก monster หนึ่งใบบนสนามเรา เพราะนั้นจะบวก power สองพัน defense บวกสองพันในจบ turn นะครับผม ต่อไปครับมังกรเทพมืดแจมแจมเมอร์ อ๋อไปแล้วเหรออาจจะแจมเมอร์อยู่นี่นะครับ ขอข้อใจสังเกตการเรียนภาษาจะไม่ถูกทำลายด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่ง และไม่ถูกเรียนด้วยความสามารถของการ์ดเคาน์เตอร์ฮาวเวลเป็นนักก็สบาย โม่ deck สามใบเพื่อให้จะจบ turn นี้ power และ defense จะบวก สามพัน และ critical บวกหนึ่งนะครับ สามารถใช้ได้หนึ่งครั้งหนึ่ง turn นะฮะ มี double attack ด้วย ต่อไปครับ เศษส่วนหนึ่งของความชั่วทั้งมวล อังกรามายูเอเลเมนต์ call cost นำการ์ดในช่อง drop หนึ่งใบเข้า soul และจ่ายหนึ่ง gauge หากประสานมี monster ใบอื่นที่มีไซส์ดั้งเดิมเป็นสามหรือสูงกว่าอยู่ ไซส์ของการ์ดนี้ บนสามลดลงสามก็มังกรในโจมตี stand มังกรเทพปีศาจหรือเทพบนสามลดหนึ่งใบ ใช้การสามารถนี้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn move แล้วก็มี soul guard นะครับ เอา stand พวกแบบกาเอ็นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะฮะ ต่อไปครับมังกรผลึกดำลูเซียนแบ็กมังกรนี้จะสนามชาร์จสอง gauge นะ skill ง่ายๆเนาะ ต่อไปครับจักรพรรดิมังกรอุตรภาพ เอวีอีไคนะครับเขาขอจ่ายสอง gauge นำการพิสูจน์จากกองการ์ดเราเข้า soul add ใน main phase จ่ายไปที่สองหน่วยเพื่อ โม่ deck สามใบ และ call monster ไม่เกินหนึ่งใบจากการ์ดที่ถูกนำมาช่อง drop นั้นโดยจ่าย call cost สร้างการนั้นจะกลายเป็นไซส์ศูนย์จนกว่าจะออกจากสนามนะครับผม เข้าโมสามเจอ อาร์ ซี ก็ก็ดีนะ ต่อไปครับมาพวก อาร์ ซี กันบ้างนะฮะ จอมังกรมารแห่งจุดจบ อาร์ ซี ดาฮากา อาร์ ซี ดากาอะไร call การนี้ได้เมื่อแฝงของเราเป็นได้ก็สบาย call cost นำการ์ดหนึ่งใบบนสนามช่อง drop และจ่ายสาม gauge เมื่อการนี้จะออกจากสนามทิ้งมือสองใบเพื่อการนี้ยังอยู่ในสนามได้ เคาน์เตอร์หากเรามีพลังชีวิตสิบหน่วยหรือต่ำกว่า stand การนี้นะครับผม มี double attack แล้วก็ lifelink ถึงสามนะครับ ต่อไปครับมังกรสุริยันนภาธมิตรอาซีดากาไดวา call การนี้ได้เมื่อแฝงของเราเป็นแล้วก็สบาย call cost นำการ์ดสองใบในสนามลงช่อง drop และจ่ายสาม gauge เมื่อการนี้โจมตี monster สามารถจ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วย เพื่อ stand การนี้นะครับผม ก็สามารถจ่ายชีวิตหนึ่งหน่วยเพื่อ stand ได้เลยถ้ามี monster เยอะเนาะ แล้วก็อีก skill นึงคือเมื่อการนี้ถูกสำเร็จ นำการ์ดไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดเราขึ้นมือและสับกองการ์ดจากนั้นพลังชีวิตเราเราก็จะหายสองหน่วยนะครับผม ต่อไปครับ เทพสุริยันสวรรค์พินาศอาซีดาฮากาซูวาน call cost นำ monster สนามหนึ่งใบลงช่อง drop และจ่ายสาม gauge เมื่อการนี้โจมตีการโจมตีนั้นจะโจมตี monster ทุกใบบนสนามคู่แข่งและโจมตีแทนพลังชีวิตคู่แข่งแทน เมื่อการนี้ทำลายสำเร็จ สามารถทิ้งมือหนึ่งใบเพื่อ call monster ที่มีความอาซีดากา ในชื่อการไม่เกินหนึ่งใบจากมือหรือจากกองโดยจ่ายโดยไม่ต้องจ่าย call cost หาแล้ว call กับ call จากกองการ์ดสับกองการ์ดนะผมก็อาจจะ call ใบนี้เป็นใบแรกนะครับผม แล้วก็ถึงปุ๊บพอตายเสร็จปุ๊บก็ search เป็น ร่างเซียอาร์ทมินนะครับอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ถ้าสมมติซื้อกล่องนี้ได้แน่เลยเนาะก็ประมาณนี้เนาะ ต่อไปครับอะไรวะเนี่ย เทพเหรอเทพมังกรมารแห่งดวงอาทิตย์สีดำกาเอ็น เอ่อการนี้สามารถเข้าสู่สนามเมื่อ flag เราเป็นดราก้อนไดเท่านั้น ระหว่างที่เรา transform เป็นการนี้อยู่ การนี้จะไม่ถูกทำลายและนำกลับขึ้นมือได้ความสามารถนี้จะไม่ถูกยกเลิก เมื่อเรา transform เป็นการนี้คู่แข่งจะไม่สามารถจั่วการ์ดได้ใน turn ถัดไป เมื่อการนี้โจมตีคะแนน monster ถึงไปบนสามคู่แข่ง แล้วก็แอดสามารถทิ้ง monster size สามจากมือสองใบ และจ่ายสอง gauge เพื่ออะไรเพิ่มห้าหน่วยนะครับผมแล้วก็อันนี้มี transform จะเป็น transform จ่ายสาม gauge นะฮะไซส์สิบเนาะตีหมื่นห้าเพราะ defense หมื่นสองก็มีห้า critical นะครับผม โอเค ก็หมดแล้วเนาะนี่เป็นหน้า flag นะครับผมที่จะมาเป็นหน้า flag ที่จะให้มาในชุดนะครับผมจะเป็นดราก้อนโบจะเป็นร่างกาโอกับเบานะครับ แล้วก็สวายจะเป็นไกนเคียวยะนะครับผมแล้วก็ดราก้อนไดเนาะประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับสาม flag นี้นะครับผม โอเคสามนี้ก็จบแล้วนะครับผมอาจจะพูดเร็วไปบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับผม คลิปหน้านะฮะใครอยากทำ spoil แบบไหนก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะฮะ คลิปหน้าก็จะเป็น X ทู เอส พี นะครับผมเป็นชุดสุดท้ายของ เอ่อเกานะครับชุดต่อไปจะเป็นลูกเกาแหละนะฮะ แล้วก็มันก็ก็จะทำเป็น อี วี แล้ว เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับผมว่าจะทำได้ไหมเพราะว่าเป็นการ์ดก็เอาเยอะเนาะโอเคสำหรับนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะครับผม เจอกันนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม โอเค บ๊ายบาย